สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจชีพจรของ GULF ค่ะ หรือบมจ GULF Development บริษัทพลังงานแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เลย ที่เพิ่งประกาศผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ปี 2568 ออกมาสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ซึ่งเป็นไตรมาสที่น่าจับตามองนะคะ เพราะเป็นช่วงหลังการควบรวมกิจการครั้งใหญ่กับ InTouch ไปเมื่อต้นปี
ใช่ครับ เราก็จะมาเจาะลึกข้อมูลจากคำอธิบาย และก็การวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการ หรือ MD&A ฉบับล่าสุดเลยนะครับณสิ้นเดือนกันยายน 68 เพื่อจะกลั่นกรองประเด็นสำคัญออกมาทำความเข้าใจภาพการเงินแล้วก็ทิศทางการเติบโต รวมถึงกลยุทธ์ที่ GULF กำลังขับเคลื่อนอยู่ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาแกะกล่องข้อมูลนี้กัน เป้าหมายวันนี้ก็คือการสกัดให้เห็นภาพชัดๆนะคะว่า จริงๆ แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในไตรมาสที่ผ่านมา เบื้องหลังตัวเลขที่ประกาศออกมาคืออะไร แล้ว GULF กำลังพาตัวเองมุ่งหน้าไปทางไหนกันแน่คะ เปิดประเด็นด้วยภาพรวมผลประกอบการ Q36 กันก่อนเลยนะคะ รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 30,717 ล้านบาท ตัวเลขนี้ลดลง 3.5%ถ้าเทียบกับปีก่อน แล้วก็ลดลงพอสมควรเลยคือ 25.7%ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แค่เห็นตัวเลขรายได้ลดลงแบบนี้อาจจะดูกังวลนิด ๆ นะคะ
ครับ ถ้าดูเฉพาะตัวเลขรายได้ก็อาจจะดูเป็นแบบนั้นนะครับ การลดลงหลักๆ เนี่ย มีสาเหตุมาจากธุรกิจโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งอันนี้เป็นธุรกิจหลักเดิมของ GULF นะครับ รายได้ส่วนนี้ลดลงทั้งเทียบปีก่อนแล้วก็ไตรมาสก่อน ปัจจัยสำคัญเลยคือ มีการหยุดซ่อมบำรุงตามแผนของโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ อย่าง GSRC หน่วยที่ 2 แล้วก็ GPD หน่วยที่ 2 มากขึ้นในไตรมาสนี้ครับ นอกจากนั้นเนี่ยต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวลดลงในช่วงนั้น ก็ส่งผลทางเทคนิคทำให้รายได้ค่าพลังงานไฟฟ้าหรือ Energy Payment ของกลุ่ม IPP รวมถึงราคาขายไฟฟ้าต่อหน่วยของกลุ่ม SPP หรือโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก ลดลงตามไปด้วยครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าการเทียบกับปีก่อนหรือ YOY เนี่ยเป็นการเทียบกับตัวเลขจำลองหรือ Pro forma ของ Q3 ปี 67 ซึ่งเขาทำขึ้นมาเพื่อให้เปรียบเทียบผลกระทบหลังรวม InTouch ได้ ไม่ใช่ตัวเลขจริง ๆ ณ ตอนนั้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรายได้ที่ลดลงเนี่ยมีเหตุผลเรื่องการซ่อมบำรุงกับราคาต้นทุนก๊าซเป็นหลักนี่เอง และแบบนี้แปลว่าสุขภาพโดยรวมของบริษัทไม่ดีหรือเปล่าคะ หรือว่ามีมุมอื่นที่น่าสนใจกว่านี้
เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะว่าถ้าเรามองลึกลงไปที่กำไรเนี่ย จะเห็นภาพที่แตกต่างออกไปเลย ตัวเลขที่สะท้อนผลการดำเนินงานจริง ๆ จากธุรกิจหลักเลยคือ กำไรจากการดำเนินงาน หรือที่เรียกว่า core profit นะครับ ซึ่งใน Q368 ตัวเลขนี้อยู่ที่ 7,280 ล้านบาท ซึ่งจริง ๆ แล้วเพิ่มขึ้นถึง 32.3%เมื่อเทียบกับปีก่อน และเพิ่มขึ้น 2.5%จากไตรมาสก่อนหน้าครับ
โอ้โห สวนทางกับรายได้เลยนะคะ โตเยอะมาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับปีก่อน อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังการเติบโตของกำไรหลักที่แข็งแกร่งขนาดนี้ล่ะคะ
การเติบโต YoY มาจากหลายปัจจัยผสมกันครับ ส่วนแรกก็คือการรับรู้รายได้และก็กำไรเต็มไตรมาสจากโครงการใหม่ๆ ที่เพิ่งเปิดดำเนินการไป อย่างโรงไฟฟ้า GPD หน่วยที่ 4 ที่เริ่ม COD ไปเมื่อ 1 ตุลาคม 67 นะครับ แล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ในประเทศชุดใหญ่ 532 เมกะวัตต์ที่ COD ไปเมื่อสิ้นปี 67 นอกจากนี้ก็มีการเริ่มธุรกิจใหม่ คือการจัดหาและค้าส่งก๊าซ LNG ที่เข้ามาเสริมด้วย แต่ปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนกำไร Core Profit ให้โตโดดเด่นเลย คือส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมและกิจการร่วมค้า หรือ Associates and JVs ครับ กลุ่มนี้มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นมาก โดยเฉพาะจาก Advance GJP กลุ่ม SPP นะครับ SKKP โรงไฟฟ้าหินกอง และที่น่าจับตาคือ Jackson ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกา บวกกับมีเงินปันผลรับจาก KBank เพิ่มขึ้นด้วยครับ
แล้วการเติบโตเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหรือ QOQ ที่ 2.5%ล่ะคะ มาจากไหนคะ
หลักๆ ก็มาจากการที่โรงไฟฟ้า GSRC มีผลการดำเนินงานดีขึ้นครับ เพราะว่าหยุดซ่อมบำรุงน้อยกว่าไตรมาส 2 ที่ผ่านมา แล้วก็ส่วนแบ่ง Core Profit ที่ยังคงแข็งแกร่ง โดยเฉพาะจาก Advance GGC โรงไฟฟ้าลมที่ลมดีขึ้น GJP แล้วก็ Jackson ซึ่งก็เพียงพอที่จะชดเชยเงินปันผล KBank ที่รับรู้ลดลงตามรอบ แล้วก็ปริมาณการขายไฟฟ้าโดยรวมที่ลดลงเล็กน้อยได้ครับ
แต่พอไปดูตัวเลขบรรทัดสุดท้ายนะคะ คือกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่ กลับอยู่ที่ 7,274 ล้านบาท ใกล้เคียงกับ Core Profit ก็จริง แต่พอเทียบ YOY โตแค่ 5.7%เอง และที่น่าตกใจคือลดลงหวบเลยค่ะ ถึง 88.6%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ทำไมตัวเลขมันต่างกันขนาดนั้นล่ะคะ
อันนี้เป็นจุดสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจเลยครับ กำไรสุทธิที่เราเห็นเนี่ย มันรวมผลกระทบจากรายการอื่น ๆ ที่ไม่ได้มาจากการดำเนินงานปกติด้วย ที่สำคัญคือผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือ FX นะครับ และก็เครื่องมือทางการเงินอื่น ๆ ซึ่งใน Q368 นี้ GULF มีขาดทุนเล็กน้อยจากรายการเหล่านี้ประมาณ 5 ล้านบาท แต่ใน Q367 ปีก่อน กลับมีกำไรจากรายการพวกนี้ตั้ง 1,380 ล้านบาท ส่วนต่างตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เปอร์เซ็นต์การเติบโต YoY ของกำไรสุทธิมันไม่สูงเท่า Core Profit ส่วนที่ลดลงมากถึง 88.6%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน QOQ เนี่ย ชัดเจนมากครับ เป็นเพราะว่าในไตรมาส 2 ปี 68 มีกำไรพิเศษจากการรวมธุรกิจก้อนใหญ่มากๆ จากการเข้าซื้อ GULF และก็ InTouch เข้ามาถึง 26,120 ล้านบาท ซึ่งอันนี้เป็นรายการทางบัญชีที่เกิดขึ้นครั้งเดียวเลย ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานปกติเลยครับ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าไตรมาส 2 เราถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ทำให้เงินในกระเป๋าดูเยอะขึ้นมาก แต่ไตรมาส 3 คือเงินเดือนจริง ๆ ที่เราหาได้จากการทำงาน ซึ่ง Core Profit นี่แหละครับ คือตัวสะท้อนเงินเดือนหรือกำไรจากธุรกิจหลักจริง ๆ ที่ยังเติบโตได้ดีอยู่
อธิบายเห็นภาพเลยค่ะ แสดงว่ากำไรสุทธิที่ลดลงฮวบ QOQ เป็นแค่ภาพลวงตาจากรายการพิเศษจริง ๆ งั้นขอเจาะเรื่องที่บอกว่าเป็นพระเอกอย่างส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมและกิจการร่วมค้าอีกนิดได้ไหมคะ ตรงไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษคะ
ได้เลยครับ กลุ่มนี้สำคัญมากจริง ๆ ในไตรมาส 3 เนี่ยทำส่วนแบ่ง Core Profit ให้ GULF ถึง 5,622 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 45.4% YOY และ 20.1% QOQ เลยทีเดียว ตัวเด่น ๆ ที่ขับเคลื่อนก็คือ ADVANC อันนี้ก็บริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่ที่ GULF ถือหุ้นผ่าน Intouch นะครับ ยังคงเติบโตดีจาก ARPU หรือรายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้ที่สูงขึ้น แล้วก็ต้นทุนค่าคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ก็ลดลง หลังจากหมดสัญญากับ NT ไปเมื่อสิงหาคม 68 Jackson อันนี้คือโรงไฟฟ้าที่ GULF ไปลงทุนในสหรัฐ ผลงานในไตรมาสนี้โดดเด่นมากครับ รายได้ส่วนที่เรียกว่าค่าความพร้อมจ่ายหรือ capacity payment ในตลาด PJM ของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ จากเดิมประมาณ 29 ดอลลาร์สหรัฐต่อเมกะวัตต์ต่อวัน พุ่งขึ้นไปถึง 270 ดอลลาร์สหรัฐต่อเมกะวัตต์ต่อวัน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 68 เป็นต้นมา
โอ้โห 29 เป็น 270 เลยเหรอคะ
ใช่ครับ สาเหตุหลักก็มาจากความต้องการใช้ไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้นมาก จากธุรกิจ Data Center ในแถบนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
HKP ก็คือโรงไฟฟ้าหินกองในราชบุรี ก็ได้รับผลบวกเต็มที่ จากการที่หน่วยผลิตที่ 2 เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ไปเมื่อต้นปี 68 GGC กลุ่มโรงไฟฟ้าพลังงานลม ผลงานก็ดีขึ้น เพราะความเร็วลมดีขึ้น ทั้งเทียบปีก่อนและไตรมาสก่อน GJP กลุ่มโรงไฟฟ้า SPP ก็ฟื้นตัวได้ดีเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน เพราะต้นทุนก๊าซลดลง แล้วก็ไม่มีผลกระทบจากการถูกปตทเรียกเก็บค่าก๊าซย้อนหลังเหมือนใน Q268 ครับ
โห ตัวเลขของแจ็คสันนี่พุ่งแรงจริง ๆ นะคะ แสดงให้เห็นถึงผลของการกระจายการลงทุนไปต่างประเทศ แต่ก็อาจจะผูกกับปัจจัยตลาดเฉพาะที่อย่างความต้องการไฟจาก Data Center ด้วยเหมือนกันนะคะ น่าสนใจค่ะ
ใช่ครับ เป็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายในการบริหารความผันผวนของตลาดต่างประเทศครับ
โอเคค่ะ เห็นภาพกำไรหลักที่แข็งแกร่งแล้ว ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการลงทุนที่หลากหลาย แล้วสิ่งนี้สะท้อนไปยังสถานะทางการเงินโดยรวมของ GULF บ้างไหมคะ เข้มแข็งแค่ไหนหรือว่าเริ่มตึงมือกับการลงทุนเยอะๆแล้วหรือยังคะ
มาดูที่งบดุลณสิ้นไตรมาส 3 กันครับ สินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 0.5 แสนล้านบาท เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ 2.1%จากวันควบบริษัทเมื่อ 1 เมษายน 68 ส่วนใหญ่ก็มาจากการลงทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่กำลังดำเนินอยู่ แล้วก็การลงทุนเพิ่มในตราสารทุน ส่วนหนี้สินรวมอยู่ที่เกือบ 4 แสนล้านบาท เพิ่มขึ้นน้อยมากแค่ 0.2%เพราะมีทั้งเงินกู้โครงการใหม่เข้ามา แล้วก็การชำระคืนหุ้นกู้ที่ครบกำหนดไป ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้น 4.2%เป็น 3.5 แสนล้านบาท จากกำไรสะสมที่เพิ่มเข้ามาครับ แต่ตัวชี้วัดสำคัญเลยที่บอกความแข็งแกร่งทางการเงินได้ดีคือ อัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุทธิ ต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ Net IBDHE Ratio นะครับ ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ GULF ต้องรักษาไว้ตามเงื่อนไขของหุ้นกู้ ณ สิ้นไตรมาส 3 ตัวเลขนี้อยู่ที่เพียง 0.85 เท่าเท่านั้นเองครับ
0.85
ใช่ครับ ซึ่งต่ำกว่าเพดานที่กำหนดไว้ที่ 3.50 เท่าอยู่มากเลยครับ
โอ้โห 0.85 เทียบกับเพดาน 3.50 นี่ ถือว่าห่างเยอะมาก แสดงว่าฐานะการเงินยังแข็งแกร่ง มีช่องว่างให้กู้ยืมเพื่อลงทุนได้อีกสบายๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ สะท้อนว่าโครงสร้างเงินทุนยังแข็งแกร่งมาก แล้วก็บริษัทยังมีความยืดหยุ่นทางการเงินสูงสำหรับการลงทุนในอนาคตครับ
ด้วยสถานะการเงินที่แข็งแกร่งแบบนี้ แล้วในไตรมาส 3 ที่ผ่านมา GULF ได้ใช้ความได้เปรียบนี้เดินหน้าลงทุนอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างคะ เขาเล็งไปที่ไหนต่อคะ
ในช่วง Q3 ก็มีความเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจอยู่ 3 เรื่องหลักๆ ครับ ซึ่งสะท้อนทิศทางที่ชัดเจนเลย 1. รุกขยายพอร์ตพลังงานลม GULF เข้าไปซื้อหุ้น 50%ในบริษัท Blue Sky Wind Power Holding อันนี้เป็นเจ้าของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในไทยถึง 5 โครงการ กำลังผลิตรวมๆก็ 436.5 เมกะวัตต์ มีกำหนดทยอยเปิดช่วงปี 70 ถึง 73 อันนี้เป็นการเสริมทัพพลังงานหมุนเวียนครั้งใหญ่เลยครับ 2. ปรับโครงสร้างธุรกิจคลาวด์ มีการจัดทัพธุรกิจคลาวด์ใหม่ โดยให้ GULF Edge เนี่ยเข้าไปถือหุ้นใน AISBB ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็น GAIS แล้วนะครับ เพิ่มเป็น 50%เท่ากับที่ ADVANC ถืออยู่ เป็นการผนึกกำลังกับพันธมิตรให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในธุรกิจดาวรุ่งนี้ 3. ลงทุนโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมเพิ่ม GULF โดยบริษัทลูกนะครับ เขาซื้อหุ้นเพิ่มในโครงการโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมอีก 12 โครงการ รวมๆ 96 เมกะวัตต์ และก็โรงงานผลิตเชื้อเพลิงขยะ หรือ SRF อีก 3 แห่ง จนถือหุ้น 100%ทั้งหมดเลย โครงการเหล่านี้ก็มีกำหนด COD ในปี 70 ซึ่งเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นในธุรกิจพลังงานจากขยะครับ แล้วก็เพื่อสนับสนุนแผนการลงทุนเหล่านี้ ล่าสุดในเดือนตุลาคม 68 GULF ก็เพิ่งประสบความสำเร็จในการเสนอขายหุ้นกู้มูลค่ารวมถึง 30,000 ล้านบาท ซึ่งนักลงทุนให้การตอบรับดีมาก มียอดจองล้นเกินกว่า 2.5 เท่าเลย แสดงถึงความเชื่อมั่นที่นักลงทุนยังมีต่อ GULF อย่างสูงครับ เงินก้อนนี้ก็จะนำไปใช้คืนหนี้เดิม แล้วก็ลงทุนขยายธุรกิจต่อไป
ชัดเจนเลยค่ะว่า GULF ไม่ได้หยุดแค่นี้ ยังเดินหน้าขยายอาณาจักรต่อเนื่อง ทั้งพลังงานหมุนเวียนแล้วก็ดิจิทัล และถ้ามองภาพรวมโครงงานทั้งหมดที่อยู่ในมือตอนนี้ ทั้งที่กำลังสร้างและพัฒนานะคะ ทิศทางใหญ่ ๆ ของ GULF คืออะไรคะ ดูเหมือนจะมีโครงการเยอะมากเลย
เยอะและหลากหลายมากจริง ๆ ครับ ถ้าจะสรุปภาพรวมทิศทางการลงทุนในอนาคตเนี่ย จะเห็นการกระจายตัวที่ชัดเจนมากครับ ก๊าซธรรมชาติ แม้จะลงทุนในพลังงานอื่นเพิ่ม แต่ก็ยังมีโรงไฟฟ้า IPP ใหม่อย่าง BPG 600 เมกะวัตต์ที่รออยู่ พลังงานหมุนเวียน อันนี้คือหัวหอกสำคัญจริง ๆ มีทั้งโซล่าหลากหลายรูปแบบเลยครับ Rooftop Farm แบบมีหรือไม่มี BESS แบตเตอรี่ รวมกันหลายพันเมกะวัตต์ พลังงานลม ทั้งบนบกในทะเล ทั้งในไทยและที่ลงทุนไปแล้วใน UK โรงไฟฟ้าจากขยะ ทั้งขยะอุตสาหกรรม ขยะชุมชน รวมถึงโครงการไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ในสปปลาวอีก 3 โครงการใหญ่ โครงสร้างพื้นฐาน โครงการเมกะโปรเจกต์สำคัญสำคัญก็มีทั้งท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 หรือ MTP 3 ซึ่งเป็น LNG Terminal ท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 อันนี้ร่วมกับปตทและพันธมิตรจีน แล้วก็โครงการมอเตอร์เวย์สาย M81 และ M6 ดิจิทัล นอกจากธุรกิจคลาวด์ก็มีโครงการ Data Center แห่งใหม่ GSA 02 ที่กำลังจะสร้างครับ ประเภทพลังงาน ประเภทธุรกิจ แล้วก็กระจายการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาวครับ
ข้อมูลครบถ้วนเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ สรุปแล้วเรื่องราวของ GULF ใน Q368 แม้ตัวเลขรายได้รวมจะลดลงจากธุรกิจก๊าซเดิมนะคะ แต่หัวใจสำคัญคือกำไรจากการดำเนินงานหรือ Core Profit ที่ยังเติบโตแข็งแกร่ง ได้แรงหนุนจากโครงการใหม่ๆที่ทยอยเข้ามา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมของบริษัทร่วมทุนอย่าง Advance แล้วก็โรงไฟฟ้าแจ็กสันในสหรัฐ ส่วนกำไรสุทธิที่เห็นว่าลดลงแรงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ก็เป็นเพียงผลจากรายการพิเศษทางบัญชีที่เกิดขึ้นครั้งเดียว ไม่ได้สะท้อนการดำเนินงานปกติแต่อย่างใด
ถูกต้องครับ กัลฟ์แสดงให้เห็นว่ายังคงเดินหน้าขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะใน 3 แกนหลักคือ พลังงานหมุนเวียน โครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ดิจิทัล ซึ่งเป็นทิศทางแห่งอนาคต ขณะเดียวกันก็ยังรักษาความแข็งแกร่งทางการเงินได้อย่างน่าทึ่งนะครับ เห็นได้จากระดับหนี้สินต่อทุนที่ต่ำมาก และการบริหารจัดการการลงทุนในบริษัทร่วมต่างๆ ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการสร้างผลกำไรโดยรวมครับ
น่าติดตามทิศทางต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ มีประเด็นทิ้งท้ายอะไรให้ผู้ฟังได้ลองเก็บไปขบคิด ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไหมคะ
มีครับ เมื่อเราเห็นภาพการขยายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็กว้างขวางของ GULF ในหลากหลายธุรกิจมากเลย ทั้งพลังงานหมุนเวียนหลายประเภท โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ธุรกิจดิจิทัลที่กำลังมาแรง แถมยังขยายไปลงทุนในต่างประเทศที่มีบริบทแตกต่างกัน ทั้งกฎระเบียบ สภาพตลาด วัฒนธรรม คำถามที่น่าขบคิดต่อก็คือ อะไรคือความท้าทายที่สำคัญที่สุดที่ GULF อาจจะต้องเผชิญ ในการบริหารจัดการ portfolio ที่ทั้งใหญ่ ทั้งซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ให้ยังคงประสิทธิภาพ และสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว การบริหารความซับซ้อนนี้อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ต่อไปของ GULF นะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายความคิดอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก และการวิเคราะห์ที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ